มีคอลลาเจนรวมอยู่ถึง สาม ชนิดใน หนึ่ง ซองนะคะ คอลลาเจนแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะทำงานเสริมกันนะ เขามีสารสกัดที่ช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะเลย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่านอกจากที่เขาจะเลือกสารสกัดแล้วเนี่ยเขานะคะยังต้องเลือกโรงงานที่ผลิตด้วย ดูแลได้ครบเลยนะคะ ทั้งผิว สิว ผม เล็บ แล้วก็ข้อต่อกระดูกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเดี๋ยวเพียวกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเมาส์มอยนะคะ แล้วก็แนะนำนะตัวคอลลาเจนที่เพียวกำลังทานอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าใน Instagram เนี่ยมีหลายๆคนถามมากๆเลยว่าเพียวได้ทานคอลลาเจนอยู่ไหมนะคะณตอนนี้คือที่อยากมาเล่านะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนเนาะทักว่าเฮ้ยผิวเรามันมีความดูใสขึ้นนะคะ อาจจะเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดใช่ไหมทุกคนก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยนะ แล้วก็พอเราอยู่บ้านเยอะเนี่ยเราก็ดูแลผิวมากขึ้นนั่นเองนะคะ คือตอนที่เราสังเกตตัวเองได้ก็มาตอนที่เราอะเปลี่ยนสีรองพื้นให้มันสว่างขึ้นมาหนึ่งเฉด อันนี้คือมันไม่ได้ดูขาวลอยขาวเวอร์อะไรเงี้ยนะทุกคนมันจะเป็นความแบบรู้สึกว่ามันดูใสๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ดูสุขภาพดีขึ้นและตอนนี้นะคะเพียวก็กำลังทานคอลลาเจนของ นี่เลยลาลิสต้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่นนะ แล้วก็ในข้อมูลนะคะเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยมีคอลลาเจนรวมอยู่ถึง สาม ชนิดใน หนึ่ง ซองนะคะ ซึ่งก็จะมากกว่าตัวอื่นๆที่ขายอยู่นั่นเองนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็จะมี หนึ่งถึงสอง ชนิด ดูแลได้ครบเลยนะคะ ทั้งผิว สิว ผม เล็บ แล้วก็ข้อต่อกระดูกค่ะ แล้วก็อย่างที่เพียวบอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่คอลลาเจนมาถึง สาม ชนิดซึ่งข้อดีของเขานะคะก็คือคอลลาเจนแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะทำงานเสริมกันนะทำให้เห็นผลไวขึ้นนะคะ ตามที่เขาเคลมไว้เนี่ยทำให้เห็นผลไวขึ้นเนี่ยสามเท่า ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่านอกจากที่เขาจะเลือกสารสกัดแล้วเนี่ยเขานะคะยังต้องเลือกโรงงานที่ผลิตด้วย ติดอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือนิปปี้คอลลาเจนนะคะ แล้วก็เวลเน็กซ์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เพียวว่าเขาทานง่ายนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็หลายคนบอกว่าเวลาทานคอลลาเจนเนี่ยควรทานกับวิตามินซีนะคะ ถึงจะเห็นผลเรื่องผิวชัดเจน แต่ตัวนี้เราไม่ต้องทานคู่กับวิตซีเลย เพราะว่าเขาใส่วิตซีมาในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะ และยังมีสารสกัดที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ เช่น ส้มสีแดงจากอิตาลี grape seed acerola cherry เป็นต้นค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่เพียวบอกไปแล้วเนี่ยว่าเขาจะช่วยดูแลทั้งผิวแล้วก็สิวด้วย เพราะว่า เขามีสารสกัดที่ช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะเลย สารสกัดลดสิวเนี่ยมากถึง สาม ชนิดเลยนะคะ ที่เขาใส่มา เป็นสารสกัดน้องใหม่นะคะ ที่มีงานวิจัยว่าลดการเกิดสิวได้นะคะ เช่น พลูคาว ซิงค์ กีวีฟรุตค่ะเพียวนะคะก็มีทริคการทานมาบอกเพื่อนๆกันถึง สอง แบบเลยนะคะ แบบแรกสำหรับคนที่มีปัญหาผิวไม่มากนะคะ ก็สามารถทานได้วันละหนึ่งซอง และสำหรับคนที่ต้องการเห็นผลลัพธ์แบบเร็วขึ้นนะคะ ก็ทานไปเลยค่ะวันละสองซอง เพียวแนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะ จะเป็นตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้ เพื่อให้ร่างกายของเราอะดูดซึมไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคากล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท หนึ่ง กล่องบรรจุ สิบ ซองค่ะ ตกซองละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆเลย ก็เป็นคอลลาเจนอีกตัวหนึ่งเนาะที่เพียวแนะนำนะคะว่าทานแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นผลมากๆนะคะ เราก็กล้าที่จะใส่เสื้อโชว์ผิวโชว์อะไรอย่างนี้ได้เนาะ ก็แนะนำเลยนะคะกับตัว ลาลิสต้าคอลลาเจนนะ ก็สำหรับวันนี้เพียวต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ